ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ Mindfulness Family ที่รักทุกครอบครัวแล้วก็ทุกคนเลยจ้ะ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่มีตัวเลขของผู้ติดโควิดมากขึ้น คุณแม่เชื่อว่าพวกเราทุกคน มีความหวั่นไหวได้นะจ๊ะ แต่ในความหวั่นไหวนั้นมีไว้เพื่อให้เราเห็น แต่ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรา ยอมจำนน การประหารความหวั่นไหวที่ถือว่าเป็นอกุศล เป็นเรื่องแรกที่เราต้องทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจกับความหวั่นไหวก่อน อย่าเพิ่งรังเกียจ ความหวั่นไหว ความไม่เป็นดั่งใจ ความไม่มั่นใจ ถือเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความกลัวนะคะ เป็นอวิชชา ซึ่งจะนำไปสู่ความเจ็บป่วย ฉะนั้นเมื่อเราเห็นมันมีความกระเพื่อมของจิต หน้าที่ของเราคือการยอมรับมันก่อน แต่ว่า คอยจ้องไว้ ยอมรับแต่ไม่ปล่อยปละละเลย ยอมรับแล้วจ้องที่จะประหาร อกุศลที่กำลังเกิดนั้น ทันที เพื่อให้เราไม่ทำให้มีพื้นที่รกๆในใจของเรา อกุศลเก่า เราก็ยอมรับแล้วละให้ได้เร็ว อกุศลใหม่ จะไม่ปรากฏขึ้น ความหวั่นไหวจะจบแค่ความ มาแล้วไป เกิดแล้วดับ ความเป็นปัญญาเช่นนี้ต้องฝึกเอาไว้ กลัวมากลัวไป กลัวเกิดกลัวดับ เราไม่จมอยู่กับความกลัวไม่ปรุงแต่งอย่างมีอวิชชา เราก็พอจะมีสถานการณ์ที่เพียรชอบได้ในสิ่งที่มันเป็นกุศลและเจตนา ไม่ว่าเราจะทำอะไร เช่นภาวนาสวดมนต์ หรือการมีชีวิตใน กุศลและเจตนาที่จะทำอะไรเพื่อระลึกถึงใครสักคนหนึ่ง เช่นเราระลึกถึงผู้ป่วยโควิดทุกคน ผู้ป่วยยังอยู่เพื่อให้พวกเราทำกุศล และทำกุศลที่ไม่เคยทำได้ง่ายขึ้น แล้วจะรักษากุศลนี้ไปในตลอดชีวิตของเรา ทั้งหมดทั้งมวลมีไว้เพื่อให้เราทำกุศลและเจตนาร่วมกันนะจ๊ะ ก็ส่งเสียงนี้มากับทุกครอบครัวที่กำลังเผชิญอยู่กับความยากลำบาก ประหาร สิ่งที่มัน อยู่แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ คือ อกุศลหรืออวิชชานั่นเอง ละ อกุศลที่เคยเกิด และไม่ทำอกุศลใหม่ให้เกิดขึ้น ทำกุศลที่ทำได้ยากให้มากขึ้น มีกุศลและเจตนาที่จะรักษากุศลนั้นให้ยั่งยืน นี่คือสมประทานสี่ ขอให้ทุกคนมีชัยชนะต่อ บทเรียนและข้อสอบ ถึงแม้ว่ามันจะยากขึ้น แต่มันก็ทำได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่มีกุศลเจตนาเช่นนี้นะจ๊ะ วันพระนี้ขอให้รักษาใจให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลส ถ้าเคยมีอุปนิสัยตามส่งกิเลสเรื่องใดเรื่องหนึ่งประหารให้ได้เร็วเลย เรียนรู้ว่าสิ่งนี้มาเพื่อให้เราได้ทำกุศลให้มากนะจ๊ะ แล้วกุศลก็จะรักษาชีวิตของเราให้มีกุศลวิบากกรรม ระลึกถึงใครก็ให้ระลึกถึงด้วยเจตนาที่เป็นกุศลเช่นนี้ลูก และทุกอย่างจะผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างไม่ยอมจำนนนะจ๊ะ ให้พระธรรมคุ้มครองจ้ะ มีดวงตาเห็นธรรมทุกท่านทุกคนเทอญ